นี่ก็จะเป็นพวกหมูยอนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกันกับซินดี้เช่นเคยนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ทุกคนที่เห็นซินดี้ได้ใส่ชุดนักเรียนนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันสอบวันสุดท้ายของซินดี้แล้วเนาะ ซึ่งซินดี้ก็ได้สอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะมากินยำให้ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาของยำกันเลยดีกว่า นี่จ้า ว้าว อันนี้นี่ให้ดูยำก่อนนะคะ กล้องไม่โฟกัสยำเลยงงมากพี่จี้ ช่างมัน อันนี้เป็นยำรวมนะคะทุกคน เป็นยำรวมทะเลใส่ อะไรนะ เห็ดหูหนูนะคะ นี่ กล้องไม่ยอมโฟกัสเลยเบื่อ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ ก็อาจจะไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่เพราะว่าซื้อไว้นานแล้วนะคะ กว่าจะได้ถ่ายก็ ค่ำอะซื้อตั้งแต่ประมาณ5 โมงจนตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งแล้วเพิ่งจะได้มาถ่ายเพราะว่า คือตอนเย็นนะคะ ต้องเข้าใจเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบเสียงนกเสียงกาเพราะว่านกก็กำลังเข้ารัง แล้วก็ไก่ก็มารุมล้อมแถวๆนี้เต็มนะคะ มันก็จะแบบ เสียงของมันอะรบกวนเกินไปก็เลยต้องรอถ่ายตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเนาะ นี่ยังไม่จบกับยำนะคะแซ่บๆแซ่บเวอร์นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโมยาวแล้วเนี่ย ไปกินยำกันเลย อันนี้ก็เป็นเห็ดหู <laughs> หนูนะคะทุกคน เห็ดหูหนูนะจ๊ะ เห็นพี่แบมแบมนะคะนางกินก็อยากกินตามนาง อร่อยนะ นี่ก็เป็นลูกชิ้นกับไส้กรอกนะคะ ที่เขาใส่มาด้วย งงมาก สั่งยำ เห็ดหูหนูรวมทะเล งงอะ ลูกชิ้นมันทะเลตรงไหน ก็ช่างเถอะค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวบอกพิกัดร้านสำหรับคนที่รู้จักเนาะแบบคือมันอยู่ตรงบ้านณรงค์นะคะทุกคนมันขี่เข้าไปในซอยเนาะ ช่วงทาง ก่อนทางไปโรงพยาบาลนะคะทุกคนโรงพยาบาลย้ำว่าโรงพยาบาลศรีณรงค์นะคะมันจะอยู่ เยื้องๆกับร้านขายส่งนะคะ บอกยังอธิบายไม่ถูกอ่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวซินดี้ไปใหม่จะ เขาเรียกอะไรนะจะศึกษาเส้นทางแล้วก็จะศึกษา ร้านรอบๆนะคะว่าเขามีชื่อร้านอะไรอย่างนี้เนาะเผื่อแบบใครรู้จักเผื่อมีคนรู้จักแล้วก็ไปถูกอย่างนี้นะ อันนี้ก็เห็นหู <laughs> หนูกับปลาหมึกนะคะ จานละ50 บาทนะคะทุกคน นี่เขามีกุ้งให้ด้วยเด้อ กุ้งเขาก็มีแค่ตัวเดียวนะคะแต่ว่า ก็คุ้มแล้วแหละกับราคาดูนะจ๊ะ ดูกุ้งเขาด้วยนะจ๊ะ ตัวใหญ่อยู่เด้อว่าไม่ได้ อุ้ยอร่อยอ่ะแม่ นี่ก็จะเป็นพวกหมูยอนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนู เว้ย แสบแห้ง หลายๆคนอยากให้ซินดี้กินแบบพวกปูม้าหรือว่ากุ้งปลาหมึกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าสมมุตินะ ถ้ามีโอกาสได้กินก็ โอ้ยเผ็ด จะกินเป็นสุกนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ไวรัสโคโรนากำลังระบาดนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ตลอดเวลานะคะ ทุกคน คือแบบ เลี่ยงไปเลยนะคะ ของดิบ เพราะว่าอาจจะมีแบบ เชื้อไวรัสตัวนี้ปะปนอยู่นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เพราะโคโรนาทำให้ฉันไม่ได้ไปเที่ยวกับผู้ชาย แรงมาก เห็ดหูหนูเยอะๆจ้า โอ้ย เผ็ดนะ หมดแล้วอะ เหลือน้องเล็บมือนางอันนึงนะคะ ตอนที่มีข่าวมาที่เขาใช้อะไรนะ ปากอะแกะเล็บมือนางก็ไม่อยากจะกินเท่าไหร่นะคะแต่เพราะว่า นึกถึงภาพมันก็ไม่อยากกินอยู่ดีอะ ต่อให้เขาจะต้อง ต้มสุกแล้วนะที่ร้านอะ ต่อให้ที่ร้านต้มสุกแค่ไหนก็นึกถึงภาพแล้วก็ไม่กล้ากินเลยอะ เอาไงล่ะพี่จี้ สิไปต่อหรือสิพอสำนีอ่ะดีๆค่ะ เล็บมือนางก็ เอาไว้ให้น้องหมาแล้วกันนะ ไม่รู้อ่ะเอาไว้ฉันทำใจได้ก่อนฉันจะมากินให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ก็กินแครอทแล้วกัน กินหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น prop ของน้องเขาเฉยๆ เป็น prop งงมาก prop เยอะมาก หอมหัวใหญ่เอยมะเขือเทศเอยก็ไม่ห่วงเครื่องเทศนะคะแต่ถ้าวันหลังไปก็จะสั่งแม่ค้าบอกว่าไม่ต้องใส่พวกนี้เยอะใส่แค่ อย่างละชิ้น2ชิ้นพอเพราะว่าเอาให้มันครบเครื่อง เผ็ดอะ <coughs> ส่วนคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนใครที่อยากเห็นซินดี้นะคะทำคลิป ASMR อะไรหรือว่าอยากให้ซินดี้ทำคลิปไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ขอมาแล้วนะคะแต่ว่าซินดี้ยังไม่ทำให้ก็ซินดี้ก็จะพยายามทำให้นะคะส่วนคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะบอกว่าอยากให้ซินดี้นะคะลองกินแบบ สาหร่ายพวงองุ่น ก็ อยากจะบอกว่าซินดี้เคยลองกินแล้วค่ะ คือรสชาติมันไม่ไหวเลยทุกคนแบบมันไม่ถูกปากซินดี้อ่ะคือเข้าใจไหมว่ามันไม่อร่อย แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้นะคะมันไม่มีใครขายสาหร่ายพวงองุ่นเนาะคือมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นช่วงที่มันไม่มีหรือเปล่าหรือว่าแบบไวรัสโคโรนาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า มันไม่มีขายเลยนะคะปกติในเฟซอย่างเงี้ย เพื่อนที่เป็นรุ่นพี่อย่างเพื่อนในเฟซเพื่อนในเฟซที่เป็นรุ่นพี่จากต่างสถาบันนี้เนาะนางก็จะลงขายตลอดนะคะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยไม่เคยเห็นนางลงขายแล้วมันอาจจะหมดหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่หน้าของมันหรืออะไรอย่างนี้ซินดี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวซินดี้จะมาทำคลิปให้ดูค่ะแต่ว่าอรรถรสในการกินนะคะก็จะเป็น feel เหมือนแบบกินมาม่าเผ็ดเกาหลีเลยค่ะ เหมือนอย่างนั้นแหละมันไม่อร่อย อันไหนที่ไม่อร่อยซินดี้ก็จะบอกว่าไม่อร่อยนะคะ ในความคิดของซินดี้นะส่วนคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะใครที่ดูมาจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซินดี้ด้วยนะคะส่วนใครนะคะอุ๊ยขออนุญาตชี้หน้า ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะก็ฝากกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซินดี้เนาะส่วนวันนี้ก็ลากันไปแล้วค่ะบ๊ายบาย